สวัสดียามเช้าจ้าพี่น้อง สวัสดีตอน 8 โมงนะคะ โอ้โห ตื่นขึ้นมาปวดหัวตุบๆ เลยพี่น้องจ๋า เมื่อคืนนี้แบบ โอ้ ดื่มดริงก์กัน ดวลกันกับเจ้าภาพค่ะ บ่เห็นสิเก่ง คนไทยเวียง ขอทองแดง บ่เห็นสิเก่งเด้ หนีไปนอน เห็นว่าฝนตกบ่เซาแล้วก็คิดจะว่าตุข่อยสิมาบ่ได้หวา ข้อยบ่ได้แคร์ซ้ำฝน ข้อยแข่งมาโลด คันเจ้าเก่งเจ้าบ่ต้องหนีไปนอนเด้อ คนสวรรค์ก็บ่ได้ยอมได้ แน่ บ่ได้เก่งเด้อค่ะ เมื่อคืนนี้เจ้าภาพหนีไปนอนก่อนนะจ๊ะทุกคน นะ <coughs> เพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องมาเมื่อคืนนี้พี่น้อง <laughs> กลับมาประมาณตี 2 ประมาณฮอดบ้านพี่น้องค่ะ ฝนก็แซะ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  เบิ่งเลยค่ะ เบิ่งน้ำข้าวที่หว่านแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วตัวที่บ่ทันได้หว่านก็บ่ทันได้หว่านอยู่หั่นล่ะจ้า น้ำเต็มไฮ่เต็มคันแบบนี้เนาะ <coughs> ยามใดสิได้หว่านพี่น้อง โอ้ย เสียงกะ <coughs> อะไร หมามันเห่าอะไรนะพี่น้อง น้ำท่วมทีบเบิด บ่ได้เป่งน้ำออก บ่ได้ไล่น้ำออกบ่นี่นะ ในรัฐกะมาก็บ่ได้มาไล่น้ำออก มันสิเน่าตายเบิดเลยแหละขนาดนี้นะ ท่วมไปเบิด โพดว่าฝนพี่น้องบ่ได้มาแล้วก็ โอ้ย อย่างแฮงเมื่อคืนก็ตกอยู่เบิดคืน แล้วก็ตกมาแล้วก็แดดแจ่มทั้งนี้ โอ้ย ท้องฟ้าก็ลายพี่น้อง โอ้ย เห็ดซ้ำสิออกบ่จัก แต่ว่าตื่นบ่อยตื่นสวย ได้ไปหาเห็ดหาฮอนนำหมู่ล่ะจ้า ถ้าฟังรหัสตุ้ยตุ้ย แต่ว่าเมื่อคืนนี้ตุ้ยตุ้ยก็มาก่อนหมู่ นางไปหาเห็ดจะบ่จัก ออกเลยนะพี่น้องเอ้ย ข้าวที่ว่านี่ก็ออกแล้วนี่ จั่งสิได้มาหาเป่งน้ำเป่งในออก เป่งน้ำมันขังหลายโพดก็ย่านมันเน่าเนาะ นะ โพดว่าน้ำ <coughs> เมื่อคืนนี้กลับมาพร้อมกันกับบ่าวน้ำบ่าวเอื้อ แข่งฝนรินแยะๆ มา ส่วนเทยเฒ่าอยู่สองคนกับอำมาลา บ่ฮู้จะเพิ่นเลิกจักโมงเนาะ ศรีมอนพรชัย แล้วก็พ่อใหญ่ศรี มันต้องได้มาเปล่งน้ำออกนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ ไม่งั้นข้าวคุณจะเน่า ยามนี้ยามใด ยามใดข้อยสิได้หว่านในข้าวข้อยพี่น้องเอ้ย มันสิบ่ดินเย็นก่อนบ่ขนาดนี้เลย ม้อยซอยเหม็น บัดสิมาถ่า ผัดมาถ่าให้ฝนหยุดได้ บัดนี้สิได้หว่านข้าว ผู้ใดสิหว่านแล้วก็ถืกอ้าวอยู่ดอก ที่ข้าวออกข้าวแตกแล้ว พอดีงาม ฝนตกมาใส่ ตาตุตาโป ตาโตตาปี คืนนี้ค่ะพี่น้อง ลักทายค่ะ ลักทายตอนเพิ่นสวัสดหวานแหวว นางอำมาลากัน ได้โอกาสแต่ตอนเมานั่นแหละ <coughs> เมื่อคืนนี้ก็บ่แม่นได้นอนนอกบ่ เจ้าของเฮือนน่ะบ่แม่นได้นอนนอกบ่ เออ มันก็ได้โอกาสแต่ตอนเขาเมานั่นแหละ คันยามบ่เมาก็บ่กล้า เสนียมเงียมเงียม จักว่าหอยหลายว่าจักพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ก็ลงมาเลาะเบิ่งข้าวนางแล้วค่ะ พอได้แยง คันอันนั้นแหละก็พอได้ลงมาเลาะมาแยงยามแลงยามเช้า แต่ว่ามันปวดเมื่อยพระวรกาย ไปทั่วเฮือนฮ้างเลยค่ะ ออกหน่อแล้วจ้า หรือว่าพญารัตน์ลาวลงมาอันนั้น ลาวบ่เป่งออกบ่ ลาวบ่เป่งน้ำออกบ่ เอา หรือว่าปล่อยให้มันเอานี่เหรอ ค้างน้ำไว้เลยเหรอ ย่านว่ามันโป่งหน่อแหละ ให้มันอันน่ะ มันเกิดบ่ทันสุดคือว่าแหละ โอ้ย ปวดหัว เนาะ โพดโพ ไถอีหลายไข่
มันยังสิมาอยู่พ้นนาน อีก 2 มื้อพุ้น
ก็รอต่อไป เขาก็ยังบ่ทันได้หว่าน ซุมเจ๊ก็ยังบ่ทันได้หว่าน
น้อง มันก็ขึ้นมาแต่วัด ต้องไปซอมมึงข้าว ควายเขาก็กินข้าว
เนี่ย ประกาศเลย
พญาคันเราไล่มื้อเช้า เราขึ้นมานี่ให้เทิงอยู่แต่เสียดาย
ประกาศแหละ พ่อใหญ่บ้านประกาศแต่มื้อวานนี่ให้ผูกงัวผูกควายแหละ เพิ่นก็ยังบ่ผูกอยู่
บ่ทันได้ดอกพี่น้องเอ้ย แนะนำเต็มที่อยู่ เฮ็ดนาน่ะปีนี้เขาเจ้าเฮ็ดนาหว่านน่ะ มันต้องหว่านแต่พู้นแล้วแท้ หว่านแต่พร้อมเขาหันก็ถูก
โอ้ย ก็ไผได้สิฮู้ว่าอันนี้ฝนสิดีนะเฮ้ย
ปีหน้าจะสิจำได้แล้ว นี่เขาสิว่างๆ ก็ลงมาไล่เอาให้ลาวแน่ นี่ไล่ตามแจแล้วลงไปทำไร่แล้ว ไล่ๆ เพราะว่ามันยังสิมาอยู่แล้วฝน สิบ่ถี่มันได้ที่เนาะ
บ่ถี่นะ
บ่ต้องหว่านถี่นี่ หว่านซ้ำมันต้องไปหว่าน
ห่างอยู่
ห่างไว้ ให้ลุ่มนั่นแหละ เสียหายหลายดิ
โอ้ย อย่าไปอันนั้นมันนะ หม่องมันลุบนะ เสียหายกะอย่ามันเถาะ
ว่ามื้อใดนั่นจะก้นตะคองให้มันสุดอยู่ มันลงให้นาลำไยนี่ ลงก้นลงสุดหัวเขาบ่อยู่ มันสุเขามันได้หมดนี่ น้ำมันไหลออก ล้นไป <laughs> ล้นไปทางนาบุริวเลยเด้น้ำ มันเห็นลาย มันลงแต่ให้นาเจ้า
ฝนก็คันตกปัญหาใหญ่แล้วเด้ อันนี้บ่ได้ อุ้ย ท้องฟ้าลาย เห็ดปวกออก ซ้ำสิออก พุ้นจ้าพี่น้องเอ้ย บ่ทัน โอ้ย ก็ได้แต่ผู้ได้นั่นแหละ ผู้มานกับมาน ผู้บ่มานก็หาเบิดมื้อก็บ่ได้ เห็ดเผาะนะ ต้มหน่อไม้ย่างไว้ โอ้ย สูตรบ้าน สูตรรักบ้านรักเมือง บุญสูตรบ้าน สุดท้าย ลงไฮ่ลงนา แบบนี้ก็ได้ ออกนอกกระจะอยู่พี่น้อง มันยังบ่ทันได้ออกเบิดเนี่ย คันว่าสิออกซ้ำนี่ก็มาย่อมมาแย่มกับ โอ้ บัดมันขึ้นนี่ก็มันบ่ได้ที่บ่ได้ห่างนี่นะ พอดี ก็มื้อนี้หากว่าวันที่ 26 ฝนก็ตกอีก โอ้ย ฮ้อนเด้ ฝนมันสิมาแต่เร็วนี้แล้ว มันตกมาแล้วก็มันก็เอาจังซี่พี่น้องเอ้ย เฮ้ย บ้านเฮายังว่าเฮาก็ตกแต่เมื่อคืน ตอนทางบ้านอำมาลานั่น ตอนค่ำก็ โอ้ย หนทาง ไปบ่อยากเป็น เปื้อนนะ ซ้ำสิเปื้อนหมดนะ เดี๋ยวสิเอาจกมาเป่งน้ำออกซะก่อนพี่น้อง แถวนี้ นะฮูน้ำหัวได้นะ ให้นะ ให้นะฮูน้ำหัวโปะโปะซะพอ น้ำเต็มไฮ่เต็มคันเลย อุ้ย หอยนี่ เดี๋ยวนี้ ไอ้หอยนาเนี่ย อ่ะ สามน้อย มันบ่มีหมู่ มันได้คันหารอเก็บสิได้อยู่จักพี่น้องเอ้ย ปล่อยไว้ซะก่อน ปล่อยไว้ซะก่อน อ๋อ มื้อนี้ว่าสิได้ไป พากันได้ไปหาเลาะป่าอยู่บ่ ตามคลิปหน้าก็แล้วกันเนาะพี่น้องเอ้ย สิไปหาเอาจกมาเป่งน้ำออกซะก่อน มันสิเน่าสิเปื่อย ของน้ำมันไหลมาแต่เฮือน ผู้ว่าแต่ตกน้ำใส่คาไหลลงมา ท่วมทีบติ มาดูว่าจะได้ไปหาส่องเบิ่งเห็ดนำเบิ่งหอนบ่พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ได้ไปก็อยู่บ้านพักผ่อน หมูนะ อ้าว มันเป็นอะไรคือตายแท้ ตามคลิปหน้าก็แล้วกันจ้าทุกคน ช่องใหม่ก็จักเป็นจังใด <laughs> ยังบ่ทันได้สิตายเลย
พี่น้องเอ้ย
โยเฮ้ย เอฟซีก็ว่าคำเว้าคำจาให้มันฉะฉานหน่อย
แม่นยอมรับอยู่พี่น้อง พอตั้งกล้องขึ้นไปจ้าสิเว้าอีหยัง
ไปบ่เป็น
ไปบ่เป็นค่ะ
โย้ย การที่สิเฮ็ดช่องนี่ก็เนาะพี่น้องเอ้ย มันก็ต้องเว้าหั่นนะ
มันเว้ามาแล้วถืกทุกคำนะคะบ่เถียง แม่น
นั่นแหละ จั่งสิได้ฮู้ว่ามันเป็นอะไร มันบ่ได้ง่าย
มันบ่ได้ง่ายเนาะพี่น้อง
แล้วมันก็ว่า มันก็บ่ได้ม่วน
คือว่าง่าย เว้าสิเว้าสิยากยังว่าว่าซั่น มันพอเจอตัวเอง
มันก็บ่ได้ง่าย บัดเขาอันตั้งกล้องขึ้นแล้วจักสิเว้าอีหยัง
หาคนเว้าบ่มี
บ่รอดก็บ่เป็นหยัง บ่เสียหายดอกเนาะพี่น้องเอ้ย ตามคลิปหน้าก็แล้วกัน